ทริปของอาการปวดคอปวดบ่านะครับวิธีการอย่างแรกเลยที่เราควรจะต้องไปสำรวจเลยก็คือหมอนครับหมอนที่เราอยู่เนี่ยอันดับที่1นะหมอนที่เรานอนอยู่เนี่ยมันมีผลของอาจจะทำให้เรามีอาการปวดคอได้ไหมถ้าหมอนมันแบนไปนะนอนนานๆหมอนมันแฟบมันอะไรเนี่ยมันก็จะเริ่มยุบใช่ไหมครับมันก็อาจจะทำให้คอเรามันไม่อยู่ใน normal alignment คือตอนนี้ผมอยู่นอกสถานที่เลยไม่ได้มีตัว กระดูกมาให้ดูเนาะก็คือโครงกระดูกมันจะต้องอยู่ในระดับที่ตรงระดับหนึ่งอะครับแต่ว่าถ้าเผื่อว่า หมอนมันบางมากเนาะนอนนานๆนุ่นๆมันกระจุยกระจายเราไม่สามารถจะเสริมได้เนี่ยบางทีเราก็ต้องหาหมอนใบใหม่หรือถ้าใครที่ไม่มีปัญหาเรื่องปวดคอจากการนอนเลยนะครับก็อาจจะไม่ต้องเปลี่ยนแต่ว่าถ้าใครที่มีอาการปวดคอจากตื่นนอนใหม่ๆหรือมีตกหมอนบ่อยๆเนี่ยลองเปลี่ยนหมอนดูก็อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยทำให้อาการปวดคอเนี่ยมันดีขึ้นได้นะครับต่อมาครับข้อ2การนอนของเราแนะนำว่าควรจะนอนในท่านอนหงายนะเราท่านอนหงายจะเป็นท่านอนที่มันดีที่สุดแล้วเพราะว่าคอเราจะอยู่ในลายที่ถูกต้องแต่อย่างไรก็ตามการนอนหงายก็ควรจะต้องนอนโดยใช้หมอนเนี่ยเพียง1ใบนะเราจะไม่นอนหมอน2ใบเนาะถ้าหมอน2ใบก็จะสูงเกินไปแต่ว่าก็ต้องไปดูอีกครับว่าความสูงของหมอนมันสูงเกินไปไหมวิธีการเช็คก็คืออาจจะต้องแบบดูทางด้านข้างนะครับว่าคอเราเนี่ยอย่างผมหันข้างเนี่ยคอเรามันก้มไปอย่างนี้ไหมถ้าคอเรามันก้มอย่างนี้แสดงว่ามันตึงมากเกินไปมันจะยืดโครงสร้างทางด้านหลังต้นคอซึ่งลักษณะนี้มันจะทำให้เรามีอาการปวดคอปวดบ่าได้เพราะว่าโครงสร้างด้านหลังเนี่ยเป็นกันเยอะนะครับต่อมาครับข้อ3นะของไปแล้วเนาะข้อ3นะครับก็จะเป็นการ มองจอคอม เราเนี่ยปรับจอคอมใครทำงานเชื่อว่าทุกคนต้องหลายๆท่านถ้าใครที่เป็นออฟฟิศหรือว่าใครที่อยู่ในช่วงวัยทำงานเนี่ยต้องใช้คอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับคอมพิวเตอร์เนี่ยถ้าเผื่อจอคอมเนาะ มันอยู่ต่ำอะครับคอเราก็จะมองคือ คอเราอะจะมองตามระดับสายตา ถ้า สิ่งของที่เราจ้องอยู่อะมันต่ำคอเราก็จะก้มทันทีเป็นอัตโนมัติเลยนะครับดังนั้นการที่เราปรับให้จอคอมขึ้นมาอยู่ในระดับสายตาเนี่ยมันจะทำให้คอเราไม่ก้มดังนั้นถ้าใครที่แบบยิ่งนั่งทำงานเป็นเวลานานแล้วก็ อยู่ใน จอคอมมันอยู่ต่ำอะเนาะคอก็จะก้มตลอดเวลาโอกาสที่มันจะปวดต้นคอน่ะสูงมากนะครับนี่ก็จะเป็นปัญหาข้อ3ซึ่งทุกท่านต้องเอาลงไปรีเช็คดูนะทั้ง3ข้อนี้ใครมีข้อไหนบ้างก็แชร์กันมาเนาะหรือใครมีข้ออื่นๆที่มากกว่า10ข้อนี้ก็ได้นะลองแชร์กันมาดูนะครับอ่ะต่อไปข้อ4นะครับ ใช้มือถือนานเกินไปเราใช้มือถือนานเกินไปไหมครับ ผมใช้มือถือเยอะมากผมดูในแอปพลิเคชันที่ตาม ในมือถืออะฮะเขาจะบอกเลยว่าวันหนึ่งเนี่ย4ชั่วโมงนะหรือบางครั้งเนี่ย8ชั่วโมงเลยถ้าเป็นวันหยุดนะใช้นานใช้เยอะคือถ้าเราเนี่ยอยู่ในท่าก้มดูมือถือมากเกินไปหรือพิมพ์มือถือมากเกินไปจะทำให้ปวดคอหรือไม่จำเป็นต้องเป็นมือถือก็ได้นะเป็นแท็บเล็ตหรือเป็นคอมพิวเตอร์เนี่ยมันก็จะทำให้ปวดคอครับดังนั้นวิธีการที่ดีคือเราควรจะต้องมีการพักเบรกนะ เขาแนะนำว่าประมาณ 45-50 นาทีเราควรจะต้องเบรกประมาณ 5-10 นาทีนะครับแล้วค่อยกลับมาเล่นหรือว่าค่อยกลับมาใช้งานนะครับพวกนี้ก็จะทำให้อาการปวดคอเนี่ยมันลดลงได้นะครับต่อมาครับก็จะเป็นเรื่องของการโทรศัพท์หลายๆท่านก็อาจจะมีคนที่แบบต้องใช้โทรศัพท์บ่อยใช่ไหมครับการใช้โทรศัพท์ก็จะเป็นไงครับจับโทรศัพท์แล้วก็เอียงหูหนีบหูในลักษณะนี้แล้วก็มือก็จด คำพูดหรือว่าจด key message อะไรต่างๆเนี่ยซึ่งถ้าเราอยู่ในท่านี้เป็นเวลานานเนี่ยกล้ามเนื้อของคอบ่าทางฝั่งหนึ่งมันจะตึงมากเกินไปลักษณะเราส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้ทำทั้งสองข้างเหมือนกันเลยนะเราจะทำด้านที่ถนัดด้วยใช่ไหมครับพอทำด้านที่ถนัดเนี่ยกล้ามเนื้อฝั่งหนึ่งจะทำงานเยอะเกินไปก็จะทำให้มีอาการปวดคอได้นะครับดังนั้นเขาแนะนำว่าถ้าเราใช้โทรศัพท์เนาะแนะนำว่าต้องใส่เป็นอะไรครับ บลูทูธเป็นหูฟังพูดเลยแบบนี้มันจะสะดวกสบายแล้วก็จะลดอาการปวดคอบ่าได้นะลองเอาไป recheck ดูนะครับใครที่ใช้โทรศัพท์บ่อยๆเนี่ยใช้ได้ดีเลยนะครับต่อมาก็จะเป็นเรื่องการออกกำลังกาย ขาดไม่ได้เลยคือการออกกำลังกายถ้าใครที่ไม่ค่อยออกกำลังกายถ้าเรายังเด็กอยู่ไม่มีปัญหานะแต่ถ้าเริ่มอายุสัก30บวก40บวกเนี่ยเริ่มจะมีปัญหา50 60ไม่ต้องพูดถึงนะ ก็คือว่าควรจะต้องแบ่งเวลามาออกกำลังกายกล้ามเนื้อต้นคอพวกนี้ครับให้มันเกร็งให้มันแข็งขึ้นซึ่งถ้าหลายๆท่านที่ตามอยู่ในเพจก็ทราบดีว่าผมสอนบ่อยมากเลยนะซึ่งจริงๆเนี่ยเอาไปใช้ได้ทุกท่าเลยครับแล้วควรจะต้องออกกำลังกายในท่าที่มันขายไปเช่นเราก้มคออยู่ตลอดเวลานอนก็ยังก้มนะดังนั้นการออกกำลังกายมันควรจะเป็นการเงยคอหรือแอนคอขึ้นในลักษณะนี้เพื่อจะทำให้ มุมการเคลื่อนไหวของคอมันกลับมาได้ดีขึ้นครับพวกนี้ช่วยได้เยอะนะครับออกกำลังกายนะแล้วก็การเก็บคางเนาะเก็บคางนี้ง่ายๆเลยอย่างนี้ใช่ไหมครับที่ฝึกให้เนาะทุกท่านต้องทำบ่อยๆจริงๆทำวันละรอบ2รอบก็ได้เช้ากับเย็นอย่างเงี้ยก็พอนะครับสำหรับคนที่ไม่มีอาการปวดนะแต่ว่าใครที่มีอาการปวดแล้วเนี่ยเขาแนะนำว่าต้องทุกชั่วโมงนะทุกชั่วโมงนะซึ่งจะทำให้อาการปวดและการกดทับเส้นประสาทเนี่ยมันลดลงได้ดังนั้นเราต้องปรับประยุกต์ใหม่เนาะ ได้ยินสัญญาณอยู่ใช่ไหมครับพอดีตอนนี้ไมโครโฟนไม่ดีหรอกผมใช้ไมค์ของมือถือเลยนะครับอีกอันนึงนะเรื่องของการสะพายกระเป๋าสะพายกระเป๋าเนี่ยมีใครสะพายกระเป๋า สะพายข้างบ้างผมก็สะพายข้างนะบางครั้งแต่ว่าโดยปกติแล้วเขาแนะนำว่าควรจะต้องเป็นการกระเป๋าแบบสะพายสองข้างให้เท่ากันหรือไม่สะพายเลยจะดีกว่านะครับแล้วก็การหิ้วอย่างเงี้ยการหิ้วกระเป๋าข้างเดียวมันก็จะทำให้มันก็คล้ายๆกับการสะพายนะครับเพราะมันจะออกแรงเนี่ยสองข้างไม่เท่ากันโอกาสที่จะทำให้มีอาการปวดสูงดังนั้นถ้าเป็นไปได้ควรจะต้องให้กระเป๋าสองข้างมัน balance กันคือจะต้องหิ้วสองขาสองแขนนะแล้วก็สะพายกระเป๋าถ้าเป็นสะพายข้างแนะนำว่าควรเป็นสะพายแบบเป็น backpack เลยมันจะดีกว่าถ้าอย่างนั้นก็ไม่สะพายเลยจะดีกว่านะครับพวกนี้ก็จะช่วยลดอาการปวดคอบ่าได้เยอะเลยนะสำหรับข้อ7เนาะต่อไปข้อ8ครับ อันนี้สำคัญนะเรื่องของการดื่มน้ำแล้วก็การสูบบุหรี่ เรื่องของการดื่มน้ำช่วยอะไรคือหมอนรองกระดูกต้นคอหรือว่าพวกโครงสร้างของคอเนี่ยมันขาดน้ำไม่ได้เลยครับพวกนี้มันมีน้ำอยู่เยอะมาก 70-80% เลยดังนั้นการที่เราดื่มน้ำเยอะๆเนี่ยจะช่วยทำให้ผิวหนังเราชุ่มชื่นเขาเรียกอะไรชุ่มชื้นขึ้นชุ่มชื้นขึ้นนะครับซึ่ง เราลองคิดภาพถ้าเราขาดน้ำอ่ะปากเราแห้งใช่ไหมผิวหนังเราก็จะแห้งตามมานะครับดังนั้นการที่เราดื่มน้ำบ่อยๆเนี่ยมันจะช่วยได้อีกอันนึงก็คือคนที่สูบบุหรี่เนี่ยการที่สูบบุหรี่เนี่ยเลือดเรามันจะเอาออกซิเจนไปส่วนโครงสร้างต่างๆได้ไม่ดีเท่าคนที่ไม่สูบบุหรี่นะดังนั้นการสูบบุหรี่เนี่ยจะทำให้พวกโครงสร้างต่างๆมันเสื่อมเร็วนะไม่ต้องว่าแต่หมอนรองกระดูกทุกส่วนอะไรฮะนะฮะไม่ว่าจะเป็นแผลหรือว่าเป็นโครงสร้างคอลลาเจนพวกนี้มันจะแย่ลงแล้วก็อาจจะเซลล์มันจะแก่เร็วอะไรทำนองนั้นนะครับดังนั้นควรจะต้อง ปรับเนาะปรับเรื่องดื่มน้ำให้มากขึ้นแล้วก็บุหรี่เนี่ยลดด้วยก็จะดีนะครับ หลายๆท่านก็จะบอกมาตามโครงสร้างตามข้อมีใครทำข้อไหนหรือไม่ได้ทำข้อไหนลองเช็คดูนะใครไม่ได้ทำก็ลองเอาไปปรับนะครับใครที่ทำแล้วก็ดีมากเลยนะครับทีนี้อีกอันนึงข้อ9นะครับก็คือการอยู่ในท่าที่เหมาะสมเนาะถ้าเราอยู่ในท่าไม่เหมาะสมเช่นนั่งหลังค่อมไหล่หออย่างเงี้ยฮะแล้วพอก้มนั่งทำงานแบบนี้มันจะเป็นท่าที่เสียบุคลิกแล้วก็โอกาสที่กล้ามเนื้อทางด้านหน้ามันทำงานเยอะกว่าด้านหลังแล้วก็ทำให้เรามีอาการปวดคอบ่าได้ดีได้เยอะมากนะดังนั้นวิธีการแก้ไขก็คือเราควรจะนั่งหลังตรงคอตรงนะครับไม่ก้มคอพวกนี้ก็จะช่วยทำให้ อาการปวดมันดีขึ้นได้ขอแค่ปรับเนาะแต่มันคงจะไม่ได้ดีภายในวัน2วันนะแต่มันจะค่อยๆดีขึ้นถ้าเราปรับบุคลิกภาพร่วมกับการออกกำลังกายพวกนี้นะครับถ้าออกกำลังกายพวกบ่าสะบักพวกนี้ผมก็สอนนะใครที่ยังไม่ตามก็สามารถตาม follow ได้ใน Facebook Fanpage ที่กำลังไลฟ์นะครับแล้วก็ YouTube Channel ของเรานะสามารถหาท่าบริหารที่ผมสอนเรื่องเกี่ยวกับอาการปวดคออาจจะพิมพ์ว่าปวดคอบัณฑิตกายภาพอย่างเงี้ยมันก็จะมีขึ้นมาเยอะมากสอนไปผมน่าจะอัปโหลดไปมันเกือบ 700-800 คลิปแล้วนะครับซึ่งเป็นคลิปหลากหลายโรคมากใครสนใจก็ใครหาไม่เจอก็ทักเข้ามาหรือขอใต้คอมเมนต์ข้างล่างเลยนะครับเดี๋ยวจะหา แอดมินมาช่วยกรอกลงด้วยเนาะ อันสุดท้ายนี่สอนบ่อยเหมือนกันนะหลายๆท่านเวลาปวดคอเคยคลำดูไหมครับว่ากล้ามเนื้อต้นคอเนี่ยสองข้างมันไม่เท่ากันแล้วมันมักจะมีก้อนแล้วก็มีปมเวลากดเข้าไปเนี่ยปวดจี๊ดร้าวขึ้นศีรษะแล้วช่วงไหนที่งานเยอะๆนะไอ้ก้อนนี้มันจะใหญ่แล้วก็ปวดร้าวได้ง่ายพวกนี้จริงๆแล้วเราสามารถที่จะแบบ กดนวดได้หรือยืดออกกำลังกายได้ซึ่งผมก็สอนประจำแต่ว่าถ้าใครที่ ขี้เกียจทำก็ไปให้นักกายภาพหรือว่าให้ พี่แพทย์แผนไทยเขาช่วยก็ได้นะแต่ว่าเน้นไปที่กล้ามเนื้อเนาะไม่ต้องไปรุนแรงถึงขั้นจัดกระดูกจัดข้อต่อที่บริเวณคอพวกนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับยืดกล้ามเนื้อคลายกล้ามเนื้อด้วยตัวเองใช้มือกดคลึงพวกนี้ก็สามารถที่จะลดอาการตึงปวดที่มันจะเกิดขึ้นกับเราได้ดีแล้วแค่นั้นเองนะครับจบแล้ว10ข้อนะลองไปเช็คดูนะมีใครที่ทำข้อไหนแล้วก็ดีแล้วก็โอเคแต่ใครที่ยังไม่ทำก็ลองไปปรับดูนะครับน่าจะช่วยเราให้มีสุขภาพเรื่องอาการปวดคอได้ดีขึ้นนะครับ